และนี่ครับคือภาพบรรยากาศการรวมตัวเป็นครั้งแรกของนักเตะใหม่และนักเตะเก่าของเรานะครับ รวมไปถึงโค้ชคนใหม่ด้วยฮะ ก็ถือว่าพี่ๆสื่อมวลชนที่มาทำข่าวในวันนี้ก็ได้คุ้มเลยทีเดียวครับ หลังจากที่ถ่ายรูปหมู่กันเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับแหมต้องบอกว่าสนามยามาฮ่าสเตเดียมนี้เป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ปรับปรุงหญ้าและมีพี่ๆสื่อมวลชนมาเยี่ยมเยียนฮะบางคนก็แอบแชะรูปลง Facebook ของตัวเองก็มีนะครับผมแอบเห็นนะครับพี่ๆสื่อมวลชนอ่ะ ดูนักเตะของเราดีกว่าครับก็ได้รับความสนใจจากพี่ๆสื่อหลายต่อหลายช่องนะฮะในการ สัมภาษณ์ interview กันแหมก็เรียกว่างานนี้ไหนๆพี่เขามากันแล้วนะฮะก็สัมภาษณ์ได้งานกลับไปเพียบเลยแหละครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของเซสเลมันและก็โทนี่คาริโอในความรู้สึกของเขานะฮะกับการเปิดตัววันแรกกับสโมสรเมืองทองของเรานะครับขออนุญาตคุณผู้ชมปล่อยเป็นเสียงภาษาอังกฤษนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆของเซสเลมันแล้วก็โทนี่คาริโอที่ดูอยู่ต่างประเทศจะได้สื่อสารกันเข้าใจครับ
I'm actually quite okay.
อะฮะอะฮะ
Not too tired. Just arrived a couple hours ago, so.
อือฮึ
But yeah, overall quite okay.
อืม You speak for fan เมืองทองแฟนคลับ Say
Hopefully
อืม
you're gonna welcome me well, and I've heard a
อืม
lot of good things about you, so can't wait to start the season.
I'm very happy to be here.
อืม
I came to look at the club a few weeks ago
อื ม
and I was looking forward to coming back to Thailand and meeting my new teammates and a new coach. So I'm very happy to be here, looking forward to the season.
อือ ฮึ อือฮึ You happy in Thailand?
Yeah, I'm getting used to the weather slowly because it's snowing in England right now.
อืม
But to be honest, really happy to be here. I want to learn about the people and the culture
อะฮะ อา
and fit into Thailand and give everything I've got 100%.
Very hot Thailand very hot.
Yeah, I'm adapting slowly. I think in a few weeks I'll be okay. But yeah, it's nice.
อา
It's nice to have the sun.
อืมโอเค You speak for fan ครับเมืองทองแฟนคลับ
Yeah, I'm looking forward to experiencing the atmosphere. I've heard a lot about the passionate fans here.
อืม
In England they have passionate fans, but I'm told Muangthong fans are very, very passionate. So I'm looking forward to playing here and sampling that and giving 100% for the club and then hopefully continue to win.
นี่ถือว่าเป็นการแถลงข่าวที่มีสื่อมวลชนมาเยอะมากครับพี่เป้สบายใจขึ้นไหม
ครับก็ถือว่า
อา
ทุกคนให้ความสนใจกับความเคลื่อนไหวของทีมเมืองทองจอดยูไนเต็ดค่อนข้างมากนะครับก็
ครับ อืม อืม
ก็ หวังว่าแฟนบอลก็คงจะตื่นเต้นไปกับการแต่งตั้งคุณคาร์ลอสแล้วก็การเซ็นสัญญานักเตะใหม่
อืม
ทางสโมสรทำงานหนักมากนะครับตั้งแต่เราเริ่มมีสโมสรนี้มา
ครับ
4 ปีกว่าที่เราจะมายืนณจุดนี้ทีมอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับเราต้องการรักษาสถานภาพตรงนั้นนะครับรักษาสถานภาพแล้วก็เป็นทีมที่แฟนบอล
อือฮึ อืม
จะสนุกกับตื่นเต้นนะครับมีความสุขกับการที่ได้ติดตามทีมนะครับไม่ว่าเราจะสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็ตาม
อืม
สำหรับการแต่งตั้งคุณคาร์ลอสเนี่ยสโมสรพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับว่าเขาจะเติมในสิ่งที่เราไม่เคยเราไม่มีนะครับเราขาดที่น่าจะทำให้เราดีได้กว่าเดิมนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
มีความคุ้นเคยฟุตบอลในไทยดีมีความคุ้นเคยกับฟุตบอลเอเชียดี
อืม
นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับก็
อืม
โบตาโฟโก้ก็เป็นแชมป์ของรัฐริโอนะครับซึ่งถือเป็นลีกสูงสุดของบราซิลเหมือนกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสเปนิชลีกนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จกับทีมชาติไทยนะพาที่ไปสู่อันดับ
อืม
4 สูงสุดของวงการฟุตบอลไทยนะครับที่เอเชียเกมที่ปักกิ่ง
อืม อืม
เราหวังว่าความสำเร็จเหล่านั้นจะกลับมาที่นี่นะครับเราจะมีฤดูกาลที่ตื่นเต้นกับโค้ชใหม่กับนักฟุตบอลใหม่นะครับแต่ก็ต้องขอบคุณกับทุกคนที่มีส่วนในการสร้างสโมสรมาถึงจุดนี้ได้ด้วยนะครับที่ผ่านมาตลอดเวลา
อืม
4 ปีสโมสรยังคงเป็นครอบครัวใหญ่นะครับไม่ว่าจะเดินจากที่นี่หรือยังอยู่นะครับเรายังเป็นครอบครัวเดียวกัน
และหลังจากนั้นนะครับโค้ชคนใหม่ไฟแรงของเราก็ไปคุมซ้อมที่สนามโรงเรียนนานาชาติฮาโลเลยทันทีครับมาเรียกว่า ตอนนี้ทุกอย่างปัญหาของสโมสรเริ่มคลี่คลายลงแล้วล่ะครับหลังจากที่ได้นักเตะเข้ามาครบสมบูรณ์และก็ได้ตัวโค้ชคนใหม่มาต่อไปนี้ก็ต้องมุ่งมั่นเพ่งสมาธิไปที่ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานกเป็นอันดับแรกก่อนนะครับหวังว่าต่อไปนี้จะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับสโมสรเมืองทองของเราครับ